สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันเป็นครั้งที่ 3 กับวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการช่วยเหลืองานบ้านกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ 1. สามารถอธิบายการทำงานเพื่อช่วยเหลืองานบ้านได้ 2. สามารถเขียนขั้นตอนการทำงานบ้านอย่างถูกต้องเหมาะสม 3. เห็นความสำคัญของงานบ้าน นักเรียนคิดว่านักเรียนชอบงานบ้านอะไรมากที่สุดคะ แล้วมีงานบ้านอะไรบ้างที่นักเรียนไม่ชอบ ไม่อยากทำ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของเรา ภายในบ้านมีสมาชิกหลายคน แต่ละคนมีหน้าที่และความรับผิดชอบต่างกัน สมาชิกทุกคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน ควรช่วยกันทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เรามาดูตัวอย่างวิธีการทำงานบ้านกันค่ะ วิธีการล้างแก้ว 1. เก็บแก้วน้ำมารวมกัน ผสมน้ำยาล้างจาน ใช้ฟองน้ำถูภายในและภายนอกขอบแก้ว 2. นำแก้วน้ำมาล้างน้ำสะอาดจนหมดกลิ่นและคราบน้ำยา 3. นำแก้วที่ล้างเสร็จคว่ำผึ่งแดดให้แห้ง 4. นำแก้วที่แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย นักเรียนเคยกรอกน้ำใส่ตู้เย็นกันไหมคะ งั้นเรามารู้วิธีกรอกน้ำใส่ภาชนะกันค่ะ 1. วางขวดน้ำใส่กะละมัง เสียบกลวยลงในขวด 2. เทน้ำลงในกลวยจนถึงค่อนปากขวด 3. เช็ดขวดให้แห้ง ปิดฝาขวดให้แน่น แล้วนำไปใส่ตู้เย็น เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆทำได้ แล้วนักเรียน เคยนำน้ำไปให้คุณพ่อคุณแม่ดื่มกันไหมคะ งั้นเรามาเรียนเรื่องการเสิร์ฟน้ำให้ผู้ใหญ่กันค่ะ การถือแก้วน้ำควรถือสองมือ และจับตรงส่วนล่างของแก้ว ไม่ควรจับปากแก้ว เพราะจะทำให้แก้วสกปรก เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ถ้านักเรียนเสิร์ฟน้ำให้ผู้ใหญ่ ขณะที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่ นักเรียนควรยืนส่งแก้วน้ำให้ แต่ถ้าผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ นักเรียนต้องนั่งคุกเข่า แล้วส่งแก้วน้ำให้ทางขวามือนะคะ การช่วยเหลืองานบ้านเป็นหน้าที่ของสมาชิกทุกคนที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน ควรช่วยกันทำงานตามความสามารถของตนเอง เราจึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข หลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว การช่วยเหลืองานบ้าน โดยดูจากภาพแล้วทำลงในใบงานที่ 2 นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน และทำใบงานที่ 2 ให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย